สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจเผารถไฟ EP นี้ มาชมการเปิดเดินรถแล้วทางคู่ชมรถไฟวิ่งสวนกันช่วง หัวหินถึงบ้านคูบัว บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ได้เคลื่อนขบวนออกจากสถานียกระดับหัวหินแห่งใหม่แล้วนะครับ มาชมบรรยากาศทางคู่เปิดตลอดแนวเส้นทางตั้งแต่ บ้านคูบัวถึงสารภี โดยแอดมินเองก็จะนั่งขบวนรถธรรมดาที่ 262 ชมตั้งแต่หัวหินถึงบ้านคูบัว เมื่อเปิดทางคู่แล้วนะครับ ระยะเวลาการจอดหลีกก็จะสั้นลง ทำให้เวลานั้นมีการปรับเปลี่ยนในช่วงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป ซึ่งแอดมินเองได้มาบันทึกเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ยังเป็นเวลาเดิมอยู่นะครับ ทางได้ไต่ระดับลงแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเมืองหัวหินอันสวยงาม นี้ขบวนรถได้สู่ระดับพื้นดินแล้วนะครับ สู่ทางคู่ยาวๆกันเลยทีเดียว คาดว่านะครับหลังจากเปิดทางคู่สมบูรณ์แล้วอาจจะมีการปรับเวลา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะขบวนรถธรรมดาที่ 262 และ 261 อาจจะมีการปรับเวลาด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางรถไฟทางคู่ในช่วงเมืองหัวหิน ชะอำ ขบวนรถไฟสามารถทำความเร็วได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ข้างหน้านี้ก็จะเป็นอุโมงค์บ่อฝ้าย อุโมงค์สนามบิน หัวหิน ในวันดังกล่าวนะครับขบวนรถธรรมดาที่ 262 แทบจะตามเวลาเลยทีเดียว ดูโล่งๆสะอาดตาดีนะครับสำหรับเส้นทางรถไฟทางคู่ ช่วงเพชรบุรี ขบวนรถสามารถวิ่งได้ความเร็วปกติได้เลยนะครับทีเดียว มาแล้วครับขบวนแรก รถเร็วที่171ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ วิ่งไปอย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียว วิ่งสวนกันโดยไม่ต้องรอหลีกนะครับสำหรับในช่วงนี้ ช่วยลดเวลาได้ดีมากเลยทีเดียว ต่อมาครับ ตามมาติดๆกับ ขบวนรถธรรมดาที่251ต้นทางธนบุรีปลายทางประจวบคีรีขันธ์ อีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟปากท่อแล้วนะครับ ตัวสถานีรถไฟปากท่อนั้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ทางหลีกด้านหน้าสถานียังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ทางหลักเรียบร้อยแล้วทางคู่และทาง หลักนะครับเรียบร้อยแล้ว เป็นสถานีที่ปรับปรุงใหม่นะครับทั้งตัวอาคารสถานีและบ้านพัก จอดเวลาออกเกือบ 10 นาทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถานีรถไฟ ปากท่อ แต่รู้สึกว่าชานชาลายาวไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับ สถานีรถไฟปากท่อ ส่งท้ายนะครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณรัฐที่ 31 ต้นทาง กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ ที่กำลังเคลื่อนขบวนสู่สถานีรถไฟบ้านคูบัวแล้วนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นเปิดเส้นทาง คู่ ช่วงบ้านคูบัวถึงสารภี ส่วนนครปฐมถึงบ้านคูบัวนั้นยังเป็นทางเดี่ยวอยู่ การก่อสร้างนั้นยังไม่เรียบร้อยเลยทีเดียว รถจักร QSY 5207 ตอนนี้ขบวน31จอดรอตั๋วทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์ ของสถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ยังเป็นเวลาเดิมนะครับ ตั้งแต่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 จะเป็นเวลาใหม่แล้วนะครับ จะไม่ได้เห็นรถไฟใต้ในช่วงกลางวันแล้ว ออกตัวแล้วนะครับกับขบวนรถธรรมดาที่ 262 ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง เพื่อสู่สถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและติดตามชมในคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ